สวัสดีค่ะ ถ้าในกระถางบอนสีหรือว่าในกระถางต้นไม้ของคุณมีเชื้อราสีขาวแบบนี้ต้องดูด่วนค่ะ
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me.
และหลังจากที่นะคะได้มาเปิดตู้อบบอนสีดูนะคะ ก็ตกใจกับบอนสีกระถางนี้ค่ะ เพราะว่าพบว่ามันมีเชื้อราสีขาวนะคะแผ่ปกคลุมไปทั่วพื้นกระถางเลยนะคะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยกังวลว่าเอ๊ะไอเชื้อราตัวเนี้ยมันจะส่งผลอันตรายกับบอนสีของเราหรือเปล่าค่ะ ประกอบกับก่อนหน้านี้นะคะ เคยมีเพื่อนๆเนี่ยแชทเข้ามาถามนะคะว่าที่กระถางต้นไม้ของเขาเนี่ยมีเชื้อราสีขาวๆแบบนี้นี่แหละขึ้นอยู่ มันจะส่งผลอันตรายกับต้นไม้ไหมเราก็เลยไปหาข้อมูลมาค่ะทำให้รู้ว่าเจ้าเชื้อราสีขาวเหล่านี้นะคะ จัดอยู่ในกลุ่มเชื้อราดีนั่นเองค่ะ ซึ่งถือได้ว่ามีประโยชน์กับต้นไม้มากๆเลยนะคะ หรือถ้าเป็นพวกเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาจะเรียกว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ามีประโยชน์กับเกษตรอินทรีย์มากๆ ซึ่งเจ้าเชื้อราสีขาวเหล่านี้นะคะ สามารถพบได้ในดินโดยทั่วไปเลยค่ะ จัดได้ว่าเป็นเชื้อราดีนะคะ และถ้ายิ่งมีเชื้อราสีขาวในปริมาณมากเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เชื้อราเลวนะคะ ฝั่งเชื้อราเลวที่มันจะเป็นอันตรายต่อพืชเนี่ยลดน้อยหายไปนั่นเองค่ะ แต่เนื่องจากปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่ใช้สารเคมีในปริมาณที่เยอะขึ้นนะคะ ก็เลยทำให้เราพบเนี่ยเชื้อราขาวในพื้นดินในปริมาณที่น้อยนั่นเองค่ะ ทั้งที่มันเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลย จึงทำให้นะคะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านชาวสวนนะคะ ที่เป็นสายเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาได้มีการทำการเพาะเชื้อนะคะ เชื้อราขาวเนี่ยเพื่อนำไปใช้ในการเกษตรอินทรีย์ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าประโยชน์ของเชื้อราขาวตัวนี้เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างค่ะ เชื่อได้ว่าถ้าใครรู้ประโยชน์แล้วนะคะ จะอึ้งแน่นอนค่ะ ประโยชน์ของเชื้อราขาวหรือว่าจุลินทรีย์ท้องถิ่นเนี่ยนะคะ ประโยชน์แรกก็คือช่วยย่อยสลายเร็วค่ะ จะนำไปใช้ในกระบวนการทำปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าในกระบวนการทำน้ำหมักนั่นเองค่ะ เพื่อจะนำไปใช้ให้กับพืชนะคะ ประโยชน์ที่ 2 ก็คือช่วยปรับความเป็นกรดเป็นด่างของดินค่ะ หรือว่าเรียกว่าปรับค่า pH นั่นเองค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปนะคะทำให้ดินเนี่ยสามารถปลดปล่อยแร่ธาตุออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปก็คือทำให้ดินโปร่งมีออกซิเจนนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยสามารถทำงานได้เต็มที่แล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยล่ะค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปเนี่ยจำเป็นมากๆเลย คือจะช่วยทำให้พืชต้านทานโรคที่เกิดจากเชื้อรา โรคที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปนะคะ ป้องกันโรคที่เกิดจากไส้เดือนฝอย แล้วก็ดับกลิ่นเหม็นในคอกสัตว์ได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ข้อสุดท้ายก็คือเพิ่มผลผลิตแล้วก็ลดต้นทุนนั่นเองค่ะ ซึ่งใครนะคะที่เป็นคนที่เลี้ยงบอนสีเนี่ยมักจะเจอกับปัญหาโรคไส้เดือนฝอยนั่นเองค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามไปนะคะ ไม่ได้คิดว่ามันเป็นโรค เพราะว่าไม่ได้หาข้อมูลไม่ได้มีความรู้ในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าใครนะคะที่ได้เดินตรวจกระถางบอนสีของท่านนะคะ แล้วพบว่าดินภายในกระถางเนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นขุยเล็กๆๆๆๆๆๆนะคะ เป็นเม็ดเล็กๆๆๆตอนแรกเราจะเข้าใจว่าโอ้โหดินร่วนซุยใช่ไหมคะ แต่ว่ามันไม่ใช่นะคะ แบบนั้นคือเป็นโรคไส้เดือนฝอยนั่นเองค่ะ ซึ่งไส้เดือนฝอยเนี่ยถ้าพูดง่ายๆ มันก็จะเหมือนกับเป็นพยาธิของต้นไม้นั่นเองนะคะ เพราะว่าเวลาเกิดโรคไส้เดือนฝอยขึ้นมาเนี่ยมันจะเข้าไปดูดสารอาหารในต้นไม้นั่นเองค่ะ ผลที่ได้ก็คือจะทำให้ต้นไม้เนี่ยมีการแคระแกนเจริญเติบโตช้า ใบเหลืองแล้วก็เหี่ยวเฉานั่นเองค่ะ ถ้าใครนะคะที่รู้สึกว่าบอนสีของตัวเองเนี่ยมีอาการดังกล่าวนะคะ ให้รีบดูที่กระถางเลย ถ้าคุณเห็นกระถางนะคะ มีความร่วนซุยหรือว่าหน้าดินเนี่ยเป็นขุยๆเม็ดเล็กๆๆๆเยอะเป็นพิเศษนะคะ นั่นหมายความว่าคุณเจอกับโรคไส้เดือนฝอยแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเจ้าเชื้อราขาวเนี่ยนะคะ ก็สามารถกำจัดโรคไส้เดือนฝอยได้ค่ะ แต่ว่าอันดับแรกถ้าเจอโรคไส้เดือนฝอยนะคะ ให้ทำการรีบเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางโดยด่วนค่ะทีนี้ถ้าหลายคนสงสัยนะคะว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปหาไอ้เชื้อราขาวเชื้อราดีเหล่านี้เนี่ยมาจากที่ไหน ถ้าสมมุติว่าเราไม่รอให้มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เชื้อราขาวเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะพบในพื้นที่ที่มันมีการหมักหมมนะคะ มีการสะสมของอินทรีย์วัตถุต่างๆ อย่างเช่นซากใบไม้เก่าๆนะคะ ที่มันสะสมกันมาเป็นระยะเวลานาน ถ้าคุณไปเดินดูตามใต้ต้นไม้นะคะ ก็จะเห็นนะคะ ใบไม้ที่มันเก่าๆเนี่ยจะมีนะคะ เชื้อราสีขาวๆเนี่ยขึ้นอยู่ หรือว่าถ้าใครนะคะที่ทำการหมักใบก้ามปูนะคะ ก็น่าจะเคยเห็นนะคะ เจ้าตัวเชื้อราขาวเนี่ยก็จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ หรือถ้าใครนะคะที่ทำปุ๋ยหมักเนี่ยก็จะมีเจ้าเชื้อราขาวเนี่ยเกิดขึ้น หรือว่าถ้าเราหาไม่ได้จริงๆนะคะ ไม่มีทั้งใบก้ามปูหมัก ไม่มีทั้งปุ๋ยหมักนะคะ คุณสามารถไปเดินดูตามกอไผ่ได้ค่ะนะคะ ใบไผ่ที่ทับถมกันเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะเกิดเชื้อราขาวขึ้นมาได้ด้วยค่ะซึ่งชาวบ้านนะคะ สายเกษตรอินทรีย์เขาก็จะใช้วิธีนี้เนี่ยแหละค่ะ เขาก็หาจากเศษซากพืชนะคะ ที่ทับถมกันเป็นระยะเวลานาน ตรงนั้นนะคะ จะมีเจ้าพวกเชื้อราขาวเนี่ยอาศัยอยู่ค่ะ เขาก็จะนำตัวนั้นนะคะ มาเพาะเป็นเชื้อราขาวเพื่อนำไปใช้ในขบวนการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เพื่อให้พืชเนี่ยสามารถดูดซึมไปใช้ได้ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยไร้สารเคมี แล้วก็เป็นของฟรีจากธรรมชาติด้วยค่ะหรือว่าใครนะคะที่กำลังจะทำปุ๋ยหมัก หรือว่าการทำใบก้ามปูหมักนะคะ ถ้ามีเจ้าเชื้อราขาวเข้าไปเป็นตัวช่วยในการหมักนะคะ ก็จะทำให้การย่อยสลายเนี่ยรวดเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ ทีนี้ถ้าเชื้อราขาวเนี่ยเป็นเชื้อราฝ่ายดีแล้วเชื้อราแบบไหนนะคะ ที่เป็นเชื้อราฝ่ายเลวนะคะ เชื้อราเลวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีพวกสีส้มนะคะ ที่ออกสีส้มแล้วก็เป็นสีดำนั่นเองค่ะ สังเกตดีๆนะคะ ถ้าโคนต้นไม้ต้นไหน ถ้ามีเชื้อราที่เป็นเชื้อราสีส้ม หรือว่าเชื้อราสีดำเกาะปกคลุมอยู่นะคะ อีกไม่นานต้นไม้ต้นนั้นก็จะตายค่ะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเดินตรวจกระถางต้นไม้ในบ้านแล้ว พบว่ากระถางต้นไม้ของท่านกระถางบอนสีของท่านมีเชื้อราสีขาวแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องตกใจไปไม่ต้องหาวิธีกำจัดนะคะ เพราะว่าเขาไม่เป็นอันตรายต่อพืชในทางตรงกันข้าม เป็นประโยชน์กับพืชมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามนะคะ ช่อง Xin Fu ด้วยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะติดตามทางเพจ Facebook ก็กดติดตามได้ที่ Xin Fu plants ค่ะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ น้องหมาน่ารักน่ารักที่ Hello Manoy ค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ